วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft นั่นแหละคลิปนี้สั้นๆเลย พออัดไปแล้วมีเสียง เพราะทีแรกผมอัดไปแล้วมีเสียงพัดลมเข้ามาแทรก เป็นอะไรที่น่าโมโหมาก จริงๆผมโหลดมาแล้วแหละ นั่นแหละ ผมโหลดมาแล้วแหละ โหลด ถ้าโหลดเสร็จแล้วเข้า อาร์ เอส File Explorer แล้วกดไปที่ไฟล์นี้ กดติดตั้ง กดติดตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็รอไปก่อน โอเค ก็เล่นได้เลยตามปกติ โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย ไปแล้ว